ตัวรีโมทมีสามปุ่มนะ ปุ่มล็อกอยู่บนสุดตรงกลางคลายล็อกแล้วก็ล่างสุดไว้สตาร์ทเครื่อง ตัวรีโมทนี่ใช้กดสตาร์ทเครื่องนอกรถได้ ถ้าเราจะใช้รีโมทสตาร์ทต้องล็อกก่อน กดล็อกแล้วก็กดสตาร์ทเครื่องค้างไว้ครับ ใช้ปุ่มล่างสุดเลยกดค้างไว้ประมาณสิบวิครับ ประมาณห้าถึงสิบวิแล้วค่อยปล่อยนะครับ auto สตาร์ทเครื่องให้ หลังจากสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทเสร็จอีกสิบวินาทีจะมีไซเรนแจ้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง นะครับ แล้วก็ ตัวรีโมทเนี่ยถ้าเรากดสตาร์ทเครื่องไว้แล้วปล่อยไว้เฉยๆแบบนี้เลยอีกสิบนาทีมันจะดับเครื่องเอง นะครับ แต่ถ้าเรากดสตาร์ท กดเปิดประตูคลายล็อกขึ้นไปขับขับได้เลยไม่ดับ แต่ถ้าปล่อยไว้เฉยไงเดี๋ยวมันก็ดับไป นะครับ หรือตอนนี้ถ้าเราต้องการดับเครื่องก็ใช้ปุ่มกดล่างสุดเลยครับ กดค้างไว้ เราก็ดับเครื่องไปเลยนะครับ จะขึ้นรถก็กดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับได้เลย นะครับ ทีนี้ตัวปุ่ม push start ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วยครับ พอเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม push start เข้าไปหนึ่งครั้ง เขาก็สตาร์ทเครื่องให้เลย ครับ ในระหว่างนี้ถ้าเราขับรถครับเขามีระบบล็อกประตูอัตโนมัติให้ ถ้าเราเหยียบเบรกเดี๋ยวเขาล็อกประตูอัตโนมัติให้เลย เราจะล็อกให้แบบนี้ทั้งคันเลยนะครับ ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะครับ เราลงจากรถโดยไม่ต้องดับเครื่องได้ครับ เอารีโมทลงมาด้วย อ่ะสตาร์ทไว้แบบนี้เลย เครื่องยังสตาร์ทอยู่ เอารีโมทลงมาด้วย กดล็อกไว้ เราเดินไปทำธุระได้เลยสตาร์ทล็อกประตูไว้ ถ้าเราจะขึ้นรถเรากดคลายล็อกประตูเปิดขึ้นไปขับต่อได้เลยครับ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แบบนี้โดยเอารีโมทออกมาด้วย ก็ ตัวนี้เวลาดับเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับ เหยียบเบรกกดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ตัวปุ่มเนี่ย ถ้าเราจะเปิดวิทยุหรือชาร์จโทรศัพท์เราไม่ต้องเหยียบเบรก คือถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องก็ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปครั้งที่หนึ่งวิทยุเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้ กดครั้งที่สองเขาก็เปิดไฟหน้าปัดหมดเลย กดครั้งที่สามปิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการขโมยด้วย ถ้าเราล็อกไว้ ครับ มันจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้ คนมันก็จะดับเครื่องของมันไปเอง มีคนพยายามขโมยรถอย่างเงี้ย มันจะสตาร์ทเครื่องขับไม่ได้ นะครับ ถ้าเราคลายล็อกแล้วเขาถึงจะอนุญาตให้ใช้รถได้ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชัน Smart Key ด้วย ถ้าเรา ดับเครื่องลงจากรถ เราถือรีโมทเดินไปเลย ถ้าเราลืมล็อกรถนะ เดี๋ยวเขา auto ล็อกให้ ห่างจากรถสามเมตรครับ หรือเข้าใกล้รถนะระยะหนึ่งเมตร เข้าใกล้รถประมาณหนึ่งเมตรเขาก็จะคลายล็อกให้เลยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเราอยู่บ้านหรือเดินไปเดินมาแนะนำว่าให้เราล็อกไปเลยครับถ้าเราอยู่ใกล้รถนะ เดินมามันจะคลายเดินไปมันจะล็อกถ้าเราล็อกไว้แบบนี้ปุ๊บมันจะตัดละเดินไปเดินมาเราต้องกดเองนะครับ แล้วลูกกุญแจก็ซ่อนอยู่ในนี้มีสลักล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวใส่ลูกกุญแจไว้ให้